จุดอยู่คอแหละ กินเนื้อวันที่มันรวมอยู่คอลองแค่ เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกแช่ไว้ <laughs> แช่ไว้ เดี๋ยวผมขอท้าช่อง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องของรุ่งอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมชื่อรุ่งนะครับผมเผื่อเพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักชื่ออันไพเราะเพราะพริ้งของผมวันนี้เห็นในมือไหมสีฟันกับยาสีฟัน <laughs> หลังกล้องบอกแป๊บถีบหน้าหงายให้คอนเทนต์นี้จะไม่เกิดนะครับถ้าผมไม่อาบน้ำแล้วแปรงลิ้นแล้วก็อ้วกออกมาทุกคนเคยเป็นแบบผมไหมทุกคนนะจริงๆตอนแรกมันบอกผมว่าถ้ามึงแปรงลิ้นจะอ้วกจริงๆครับผมลองทำดูโอ้โหไอ้สัตว์อ้วกจริง
ไม่มีใครเป่งก็ไม่อ้วกอ่ะ
ๆมันมี
ไม่มีมันก็อ้วกทุกคนแหละ
นะ แล้วปกติเขาใช้ตรงนี้กวดไหมลิ้น
ใช่
แล้วทำไมไม่เอาตรงนี้กวดเอา
ก็อ้วกคือเดิมอ่ะสำหรับกูกูอ้วก
ใช่ไหม แต่ถ้าทำไม่เฉยไม่อ้วกนะมึง ลองทำไม่เฉยดูอ่ะ
ไม่ ไม่รู้เอามึงอ่ะ
ลองทำไม่เฉยดู แต่ถ้าทำไม่เฉยไม่อ้วกทำแต่ทำเองแปรงฟันไปแล้วอ่ะถ้าเราแปรงฟันไปแล้วนะครับแล้วก็แบบยังไงล่ะมียาสีฟันอยู่ในช่องปากของเรานะครับมันจะแบบ
เหมือนมันแบบ จะเหมือนแบบยาสีฟันมันจะเข้าไปในปากก็จะอ้วกออกมา
วันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่วันนี้นะครับผมจะมาทำให้เพื่อนดูและผมจะอ้วกหรือไม่ไม่รู้แต่ผมขอท้าช่องไอ้นายอีฟ้านะครับขอให้รับคำท้า challenge นี้นะครับผมแล้วก็อาร์มทรงเอนะครับหลุดโลกนะครับผมมาอ้วกให้ผมดูหน่อยนะครับคุณอาร์มนะครับผมขอท้าอยู่2ช่องนะไอ้นายอีฟ้ากับอาร์มทรงเอนะครับทุกคนแล้วทดสอบในตัวหมันด้วยว่ามันจะอ้วกจริงไหมอะ
บอ
ไม่เอาไม่สนผมก็เตรียมน้ำหม้อหุงข้าวมา <laughs> แม้ถ้าไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคน ปึ๊บ เต็มเต็มเราเริ่มแปรงกันเลยไหมเอาเลยไหมหมอนตามตาขาเบ้าเนี่ยคลิปนี้ ทำไมก่อนแปรงฟันต้องบ้วนปากก่อนวะ <laughs> คือจะบอกไว้เลยว่า แปรงฟันธรรมดาเลย
ไม่รู้เรื่อง
ไอ้นายอีฟ้าแปรงฟันธรรมดาเลยนะครับแล้วก็ ตอนบ้วนปากเนี่ย แปรงลิ้นตาม เดี๋ยวดู เอาดู เดี๋ยวดูจริงๆบอกเลยไม่ได้ขี้โม้ ท้าให้ทำด้วย
เอาแปลงใหม่แปลงใหม่ แปลงใหม่อ่ะ
ขอล้างปากใหม่ก่อน
ดูคนดูหน้านะ
จุดอยู่คอแหละ กินเนื้อวันที่มันรวมอยู่คอลองแค่ เอาอีก
ดูหนาเลย
เหี้ยของจริงบอกเลยนะครับคอนเทนต์ challenge นี้
ดูน้ำตา น้ำตาแตกอะ
challenge นี้ขอให้ทุกคนทำใครที่กินข้าวอยู่ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ของจริง เอาอยู่ไหม
บอกเราจะอ้วกตามมึงอะ คือเขาหนาม
แม่งเจ็บกกลิ้นเจ็บกกลิ้นเลย
กูเขาหนามอย่างเดียวเลย
เฮ้ยขอยอมแพ้ว่ะ เดี๋ยวผมจะให้คุณหญิงหม่อนแฟนผมมาทำให้ดู มันไม่ใช่เป็นเพราะผมคนเดียวอ่ะบอกเลย ใช่ไหม ไม่ใช่เป็นเพราะผมคนเดียวนะครับปกติแล้วแปรงสีฟันจะถูกออกแบบมาให้เนี่ย เบาๆตรงเนี้ย ฮะ แม่งก็จะอ้วกมันเดียว <laughs> อย่าหาทำบอกเลย อ่ะเดี๋ยวผมไปเอาแปรงสีฟันมาให้หม่อนกันนี่ครับทุกคน และนี่ก็เป็นสิ่งที่หม่อนจะอ้วกให้ดูทุกคนตอนนี้ นะครับ
จริงก็กินมาอิ่มๆเลย
ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วครับ ไป อ่ะ
มาค่ะทุกคนอ่อนจะมอนจะไม่อ้วกให้ทุกคนดูนะ เพิ่งเลิกงานมานะเพิ่งกินอิ่มมาเลย
เอาดิ นะครับ มึงบ้วนหลายรอบเกิน แปรงธรรมดาเลยครับตอนแรกครับ ไง
คืนอะ คืนอะ ถ้าเกิดอ้วกมาแล้วแบบคิดอะไร ออกมาก็ไม่ว่ากันเนาะ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก เอาอีก เอาอีกแลบลิ้นออกมายาวๆแลบลิ้นออกมายาวๆแช่ไว้แช่ไว้นานๆแช่ไว้แช่ไว้แช่ไว้ แช่ไว้ ขอไปคนกินข้าวอยู่ครับ
คนอ้วกทุกคน
เอาดิเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก เอาอีก เอาให้ออกมันกูด้วย เอาอีก เอาอีก
ดูน่ะแตงโมสีแดงๆก็แตงโม
เอาอีกเอาอีก คนดูไม่พอใจครับ อึ้งแปลงได้นานนะวะ อึ้งแปลงได้นานนะวะ ของจริงทุกคน
โห
โคตรสะใจ สะใจว่ะ
ไม่รู้อ่ะบางทีคนก็ไม่อ้วกแล้ว
มันจะออกกันเลย
แปลงไปลึกๆอ่ะ
มันจะออกกันเลย
แปลงไปประมาณเนี้ย ดูนะ อันนี้ไม่ได้น่าเกลียดนะประมาณเนี้ย ลึกๆลึกของลิ้นอ่ะลองแปลเข้าไปดู อ้วกทุกคน
ไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกลับแบบกูอะ
แบบไม่อ้วกหรอก
อ้วกแล้วนี่กูก็อ้วกกูเจ็บก้นคอแล้วเนี่ย
แต่เดี๋ยวกูไม่อ้วก
เจ็บกกคออะ
แต่ถ้าแบบเดี๋ยวอ้วก
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนึง
ถ้าทำไม่ให้มันอ้วกมันก็ไม่อ้วกอ่ะด้วย
ไม่เกี่ยวกูอ้วกหมด นี่ดิ นี่แน่ เอ้ยอ้วกจริงว่ะ อีหมายมึงแม่งบดบาทนี่มึงได้
ไม่รู้อ่ะเหมือนถ้ากูไปดูมึงก่อนกูก็ไม่อ้วกหรอกแต่นี่กูดูมึงก่อนกูเลยอ้วก ถ้าอยู่คนเดียวกูไม่อ้วกหรอก มันอ้วกไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
ยังไม่เลิกบ่นยังไม่เลิกบ่น
เรื่องจริง
มาถือกล้องกูจะปิดคลิปละจะพูดสักหน่อย
ถือกลับไปเลย
มึงเชื่อไหมตอนนี้ผมยังเจ็บลูกกระเดือกอ่ะมันเก่งอ่ะไม่อยากให้อ้วกมันออกอ่ะผมไม่พยายามปล่อยแล้วนะ ขึ้นมาถึงนี่ อ้วกขึ้นมาถึงนี่นะฮะแล้วก็ลงไปคืนขอโทษทุกคนที่ รับประทานอาหารอยู่นะตอนนี้นะครับผมก็
คนดูมีอ้วกตามนะกูว่า
เอาลองมาทำตามดูหรือว่าทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วแหละนะครับก็ผมเพิ่งรู้นะปกติผมไม่ค่อยแปรงลิ้นนะฮะจะบอกไว้เลยนะครับว่าการแปรงลิ้นนะฮะทำให้ การรับรสดีขึ้นนะครับผมมีประโยชน์นะครับการแปรงลิ้นนะครับ
แต่ว่าไม่ต้องแปรงมากอะแบบว่าเบา
ไม่ต้องทำ
เอาตรงก้นแปรงอะถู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  ไม่ต้องทำลึกขนาดพวกเรานะ
นั่นแหละแต่สนุกครับคลิปนี้นะครับผม challenge นี้ก็ขอท้าช่อง ไอ้นายอีฟ้าแล้วก็ไม่ใช่ไอ้นายอีฟ้าดิเขาเปลี่ยนชื่อช่องแล้วไอ้นายครับผมครับพูดผิดแต่แรกขอโทษแล้วก็อาร์มทรงเอนะครับผมใครยอมรับทำผมก็ขอคารวะทุกท่าน แล้วก็มาอ้วกให้ผมดูด้วยนะครับผม <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมลูกอีกแล้วไปถึง 10,000 Subscribe ไปกับผมพร้อมกันนะครับอันนี้ยังเจ็บกคอนะ มันเจ็บไปหมดมันปวดมันเมื่อย
ว่าเดี๋ยวเราไปโอดีกว่า
ไป ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย